เป็นปัญหาภูมิแพ้นะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะว่าแพ้อะไรบ้างนะฮะแพ้อากาศเหมือนคุณแม่นะฮะ แพ้น้ำหอม แพ้ฝุ่น แพ้อาหารทะเล ในชีวิตเคยชนะอะไรบ้างไหมฮะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เล่นกีฬาก็แพ้ตลอดทีนี้
ถูกครับ
โอ้ น่าเศร้าจริงๆพูดเล่นนะฮะ
เอ่อแข่งกีฬาสีก็แพ้ตลอด
แพ้ตลอดนะฮะจริงๆแล้วแพ้อากาศทราบว่าเป็นแพ้อากาศตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ตอนเอ่อน่าจะแปดขวบน่าจะจำได้แล้วครับ
แปดเก้าขวบก็แพ้แล้วคือยังไงครับแพ้ยังไงแพ้อากาศเย็นหรือแพ้อากาศร้อนหรือ
ใช่ใช่ครับ คือผมไม่แน่ใจว่าผมแพ้อากาศเย็นหรือร้อนแต่ผมจำได้ว่าผมต้องอยู่อุณหภูมิที่ปกติเท่านั้น ในช่วงระหว่างที่สามสิบถึงสามสิบสอง
อุณหภูมิห้อง
ถ้าเกิดเกินหรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะมีอาการทันที
คือเข้าห้องแอร์ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อยู่กลางแจ้งมากๆก็ไม่ได้
ไม่ได้ น้ำมูกจะไหลตลอดแล้วก็คันจมูกตลอด
อาการที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ทราบมาตั้งเป็นตั้งแต่เล็ก
ใช่ครับ
เป็นตั้งแต่เล็กแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าแพ้
ใช่ถูกต้อง
มีมีไปหาคุณหมอ
อ่ามีครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้รักษาเพราะว่าก็ใช้ผลิตภัณฑ์ ชาวบ้านทั่วๆไปที่คุณแม่ที่จะหาได้
เป็นอะไรฮะ
เป็นพวกหญ้าอะไรก็ไม่รู้ฮะหญ้าเขาเอามาต้ม
กินหญ้าหายเหรอฮะ
<laughs> เพราะอยู่ชนบท
โอ้โห
<laughs> ก็
มันต้องเป็นยาแหละฮะบางอย่างนะฮะแต่ว่าก็เป็นสมุนไพร
ใช่ ใช่มันเป็นมันเป็นต้นหญ้าสักอย่างไม่ทราบ
เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่มันก็คือแก้เรื่องของอาการน้ำมูกไหลได้
มันมันทำให้เราอุ่นเฉยๆอะครับ มัน
อ๋อ
มันเหมือนกับแม่จะหลอกเราดื่มน้ำอุ่นหรือเปล่าเพราะเราไม่ชอบ
ครับ
อ่าแม่ก็เลยต้องต้มยาให้กินนะครับ
อืมอือฮึเอาล่ะมีแพ้น้ำหอม
คือถ้าเกิดใครใส่น้ำหอมมาใกล้ๆผมเนี่ยผมจะมีอาการทันทีโดยที่ไม่ต้องถามเลยว่าแพ้อะไร
คือ เป็นอาการยังไงฮะ
เดินเฉียดเฉยๆก็ผ่าก็ก็เอาเลยฮะเริ่มเลยฮะ
เป็นยังไงฮะมันปฏิกิริยามัน
มันก็จะคันจมูกทันทีแล้วก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับอยู่ผิดที่
อยู่ผิดที่อ่าฮะ
อ่าฮะเพราะว่าสังคมเขาก็ต้องแบบมีแต่งตัวมีการใช้น้ำหอมเพื่ออ่าดึงดูด
อืมอืม เข้างานเข้าสังคม
<laughs> คนอื่น แต่เรากลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่แบบต้องหอมด้วยตัวเอง
อ๋อแสดงว่าตัวเองก็ใช้ไม่ได้
<laughs> คือใส่ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยครับ
ตัวเองก็ใช้ไม่ได้อยู่ใกล้สาวก็ไม่ได้
ไม่ได้
แสดงว่ายังไม่มีแฟนใช่ฮะ
เพื่อนๆก็ชอบเอาน้ำหอมมาฝากจังเลยไม่มีครับ
ไม่มีแฟนด้วยนะฮะ หลายท่านก็สังเกตเอาเองแล้วกันนะฮะ
อยู่มาหลายปีแล้ว <laughs> ครับผม ก็
แพ้น้ำหอม
ใช่ครับ
อาการก็คือคันจมูก
คันจมูกเหมือนกันเริ่มต้นคือคันจมูกตลอด
โอ้เป็นคนเซนซิทีฟมากแล้วแพ้ฝุ่นอีก
ครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เหมือนกันครับจะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกก็ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับ
มีหอบหืดอีกไม่วางไว้บ้างฮะ
ใช่
หอบมันเอาไว้ทำไมฮะ
<laughs> วางอยากจะวางเหมือนกัน <laughs> หาวิธีมานานแล้วครับเพราะว่าตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็น
เออ
ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายที่สุดในชีวิตเลย
อาการมันยังไงครับผมไม่เป็นผมเลยไม่ทราบ
มันมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออเหมือนเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมฮะ
นั่งนั่ง ใช่เพราะว่าพอหายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับประมาณเพียงแค่ห้าวินาทีครับมันก็จะหมด
อืม อ่าฮะ
นะฮะไม่มันก็จะหมดไม่สามารถหายใจต่อได้เองอีกก็
หายใจเข้าได้
จะต้องเอาเอาใหม่อีกก็คือทั้งคืนนะครับไม่ไม่สามารถนอนได้
เออ
นะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้าแล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะเป็นไข้
ครับ
หนักไปเลย
อืม อืมฮึ
อืม
แล้วก็มีอาการแพ้อาหารอีก
อาหารทะเลครับ
อาหารทะเลแพ้หมดเลยกุ้งหอยปูปลา
กุ้ง หอย ปูปลาไม่แพ้
ปลาไม่แพ้
ปลาหมึกไม่แพ้
ปลาหมึกไม่แพ้
ครับ ก็คือ ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีอาการร้อนร้อนที่คอ
ครับ
นะครับแล้วก็ผื่นขึ้นแล้วหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมงก็จะไข้ขึ้นเลยครับ
ผื่นขึ้น จะมีไข้ตามมาโอ้โหอาจารย์ครับ
ใช่
เป็นสุภาพบุรุษที่ช่างแพ้อะไรได้ง่ายมากเลยนะฮะ ผมสงสารแทนเลยนะฮะ
แต่ต่อไปจะเริ่มเป็นผู้ชนะละ
เออเริ่มจะชนะมันเริ่มมีทางออกนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นี่ถือเป็นเป็นธรรมชาติ
ก็ ก็เป็นธรรมชาติของคนที่ชอบแพ้ ก็คือแพ้มันซะทุกอย่างเลย
อาจารย์อย่าพูดอย่างนี้มันฟังดูเหมือนขี้แพ้ยังไงไม่รู้นะฮะ
ไม่น่าจะเกิดมาเลยนะครับ
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะคะจะมีพระเอกมาช่วยแล้ว
ครับ
ก็คือว่าคนที่แพ้อะไรง่ายๆเนี่ยเราพบว่า T helper ทู เนี่ยทำงาน เกินขนาด ก็คือระดับของ T helper ทู เนี่ยมันจะสูงเพราะฉะนั้นมันก็จะหลั่งสารไซโตไคน์อะไร ของมันเนี่ยออกมาแล้วสารพวกนี้จะไปกระตุ้นเซลล์อีกตัวหนึ่งก็คือ mast cell mast cell เนี่ยก็จะหลั่งฮิสตามีนซึ่งฮิสตามีนนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดหอบหืดหายใจไม่ออกตาแดงเอ่ออะไรอะผื่นคันอะไรทุกอย่างเลยน้ำมูกไหลอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือฤทธิ์ของฮิสตามีนนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะฮะ ตัว T helper ทู เนี่ยมันยังไปกระตุ้นตัว B cell ให้สร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
สร้าง B cell เนี่ยให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลามันไปเจอกับ <coughs> ฝุ่นละอองละอองเกสรอะไรต่างๆที่เราแพ้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ขึ้นมาก็จะมีอาการได้ทุกอย่างตั้งแต่เป็นไข้ถ้าใครที่เป็นมากๆก็ความดันตกแล้วก็ช็อกไปเลยก็มีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็ถ้าบิมไปทำอะไร ต้องถามก่อนว่าบิมมานานหรือยังถึงหาย
นั่นน่ะสิจะถามว่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็ต้องให้ยาตามปกติ
ตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะครับผมก็ยังทานผลิตภัณฑ์หรือว่ายาที่มันใช้ดูแลภูมิแพ้อยู่
ครับ อืม
ผมก็เลยแบบไม่เชื่อจริงๆแล้วไม่ได้เข้ามาเพราะตัวเอง
ครับ
เข้ามาเพราะคุณแม่
คุณแม่มาก่อน
ไม่ไม่ไม่ก็คือหมายถึงว่าคุณแม่ผมอ่ะมีปัญหาเรื่องของไขข้อ
ครับ
แล้วผมก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่แบบสามารถทำให้เขาเดินอีกครั้งหนึ่งให้ได้
อ๋อ
ก็คือแบบลองมาหมดครับใครบอกว่ายาอะไรดีก็ให้ลองหมดทั้งผลิตภัณฑ์ของอเมริกา
อ๋อ ครับ
หมดไปเป็นหลายแสนเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็สามารถเพียงแค่ทำให้เขาอาการแบบไม่ปวด
ไม่ปวด
เท่านั้นเองก็เลยแบบ
อ่าฮะ
ก็เลยลองศึกษาดูว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรที่ก็เลยไปเจอผลวิจัยของอเมริกาแต่พอสืบไปสืบมาอ้าวมันของคนไทย
นอกเหนือจากนั้น ครับ ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นของไทยเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยในเรื่องของการที่ไม่สะสมทางยาก็เลยอ่าได้ลอง
อืม
เข้ามาดูเพื่อที่จะเอาไปให้คุณแม่ทานแต่ตัวเองกลับมาทานซะเอง นะครับเพราะ
แล้วไม่ให้คุณแม่ทานเลยเหรอฮะ
<laughs> ก็ให้ทานครับหมายถึงว่าลองก่อน
อ๋อก็ให้คุณแม่ทานด้วยนะ
เพราะการที่เราจะให้แม่เราทานอะไรเนี่ยมันอันตรายถูกไหมฮะใช่ก็เลยเอาตัวเองมันทดตัวทดลองก่อน
ต้องลองก่อน เอ๊ะฟังดูเห็นแก่ตัวยังไงไม่รู้นะ
<laughs> ก็เลยกลายเป็นว่า
อาจแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะเพราะผมเห็นหลายครอบครัวแล้วนะฮะก่อนที่จะเอาไปให้คนที่ตัวเองรักเนี่ย
ใช่ คนที่รัก ครับ
ตัวเองจะลองก่อนสุดท้ายพอตัวเองหายแล้วเนี่ยคนที่ตัวเองรักเนี่ยก็ยังป่วยอยู่เหมือนเดิม
ก็เพิ่งให้ลองเมื่อตอนเดือนที่แล้วเอง
อ่าอ่าอ่าเพราะฉะนั้นคุณแม่ยังไม่เห็นอะไร
นะครับก็คือ ผมหยุดทานผลิตภัณฑ์ภูมิแพ้ของผมเองทุกอย่าง
ครับ
นะฮะห้าวันห้าวันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นแบบขึ้นเลยอัตโนมัติก็คือแบบ ไม่ว่าใครจะใส่น้ำหอมไกลขนาดไหนประมาณสัก อ่ายี่สิบเมตรผมก็ได้กลิ่น
ครับ
นะครับก็จะเริ่มจามหรือว่านอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง
อืม
คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
โอ้โห
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรกสี่เม็ด
หยุดมาห้าวันหยุดยามาห้าวันเพื่อจะทดลองบิม
ใช่ ใช่ครับอาการขึ้นหนักแล้ว ครับผม
วันแรกอัดเข้าไปสี่เม็ด
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
ไม่มีน้ำมูกเลยครับ
เฮ้ยมาล้อเล่นนะ
ผมก็คิดอยู่เลยว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่า
เออ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้นเพราะว่า เราก็กลัวในเรื่องของการที่เขาใส่อะไรเข้าไปอีกหรือเปล่าเพราะว่า
ใส่สารอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เราเราก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีแต่สมุนไพรแล้วก็เลยแบบ
ครับ
ไม่เชื่อก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ ทุกครั้งก่อนนอนวันละสี่เม็ดแล้วก็ลองหยุดอีก
ครับ
หยุดอีกนะครับแต่ระยะ เวลาที่มันจะขึ้นเนี่ยจากห้าวันกลายเป็นประมาณสักสองอาทิตย์อาการถึงจะเริ่มขึ้นมาอีก
อ๋อฮะ
นะฮะเพื่อที่ผมจะลองอีกอ่ะเมื่อเวลาอาการขึ้นมาอีกแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เลยลองอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่ได้กินประจำ
ใช่ฮะ
ก็คือพอมีอาการขึ้นมาปุ๊บก็กิน
ใช่ก็เลยเพื่อที่จะลองไงฮะว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเอง
อาการ อ๋อ ผมว่าวิธีนี้ผิดนะฮะอาจารย์ ผมไม่ต้องถามอาจารย์เลยใช่ไหมฮะ เพราะมันเสี่ยงมากนะ
ผม ผมอยาก ผมไม่มันก็คงไม่ตายหรอก <laughs> หมายถึงว่าภูมิแพ้นะฮะมันก็คือแบบหมายถึงว่าผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอเพราะว่าไอแอนเตอร์เฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานทันทีเนี่ยมันหยุดทันที
โอ้ มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึงถึงหยุดได้ทันทีเพราะว่า
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
มันก็ทานแค่ครั้งแรกแต่กลายเป็นว่าหยุดเลยแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยนะครับผมเข้ามาเองนะไม่มีใครพาผมเข้ามา
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดพี่ๆที่เคาน์เตอร์เขาเห็นเขาบอก โอ้ยน่าสงสารมากเลยน้องเป็นอะไรมากหรือเปล่าเพราะว่าโอ้ผมเป็นภูมิแพ้พี่
เออ เออ อ๋อฮะ
ผมก็เข้ามาศึกษาผลิตภัณฑ์เพราะว่าผมศึกษาของนี้มาประมาณปีกว่า นะครับแล้วก็ไม่ไม่เชื่อง่ายๆก็เลยลองเข้ามาดูก็อ่ะ เอาไปทานดูแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้แต่ถ้าเกิดน้ำหอมราคาถูกผมจะใกล้ไม่ได้เหมือนเดิม
นี่ โอ้แม่เจ้า
จะรู้ สามารถเช็คได้ <laughs> ว่าใครใส่น้ำหอมก๊อปมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นผู้ทดสอบกลิ่นนะฮะ
ใช่จริงๆมันมันเป็นเรื่องจริงที่ว่าผมเดินใกล้น้ำหอมแบบอะไรเนี่ยสั่งข้อแบบราคาถูกก็ไม่ได้
อัน เออเออเออของปลอมยิ่งจะฉุนใหญ่เลยใช่ไหมฮะอืม
จะจะจับได้ใช่ถูกครับ
จริงฮะอาจารย์ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ที่คุณเลิศวัฒน์ทำเนี่ย
อ่า อันนี้เรา
ผมว่ามันเป็นการท้าทายเหมือนกันนะ
ก็เป็นการท้าทายนิดหน่อยแต่อันนี้มันเป็นสิ่งปกติของมนุษย์นะจริงไหมถ้าถ้าเราจะเชื่ออะไรเนี่ยเราต้องทดลองด้วยตัวเองเพราะใหม่ๆตอนที่อาจารย์พิเชษทำแคปซูลขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่า testimonial บอกว่าดีอย่างง้นดีอย่างนี้ตัวเองยังไม่กล้าทานเลยนะ
อ่าฮะ
จริงๆมันมันเป็นเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์
แสดงว่าอาจารย์พิเชษให้ไปอาจารย์ก็เก็บเอาไว้
เก็บไว้เป็นกระปุกเลย
ไม่ทานนะฮะ
ไม่ทาน
เอาวันนี้ความลับก็แตกนะฮะ
แล้ว แล้วรวบรวมเอาไว้ได้ประมาณสามกระปุกเพราะว่าไปบ้านเขาทีเขาให้หนึ่งกระปุกไปอีกทีได้หนึ่งกระปุกได้สามกระปุกจนกระทั่งตัวเองเริ่มมาทำรายการ
ครับ
เฮ้ยต้องกลับไปลองของที่เขาให้ละ
อาจารย์พิเชษจะดีใจหรือเสียใจเด่น
มันเป็น mixed feeling ความรู้สึกผสมกัน
พอกลับไปลองใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตัวเองจะเป็นหวัดง่ายแล้วก็จะเป็นหวัดแบบใหญ่ๆหนักๆที่ต้องไปนอนพักกับบ้านเนี่ยปีละสองหน
อืม ครับ เอ่อตามเวลานัดหมายเลยนะ
ค่ะตามมันมาตามนัดหมายเลยใช่
เหมือนวันหยุดนักขัตฤกษ์เลยนะฮะ
แล้วพอเริ่มทานไปเนี่ยนะคะทานแค่วันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะเพราะว่าจะทานเยอะก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ครับ
นะคะก็ทานไปจนหมดกระปุกหนึ่งเม็ดเออ ก็ดีนะคือ
อืม
หลังจากนั้นคือตั้งแต่เริ่มทานนะนะคะ ก็ไม่เคยเป็นหวัดอีกเลยมาเป็นเวลาสามปีละ
ครับโอ
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องทำเนี่ยก็ท้าทายตามสัญชาตญาณมนุษย์นะคะ
้ ครับ
ครับ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าถ้าเราได้ทดสอบด้วยตัวเองเนี่ยเราจะเชื่อ
อืม
เพราะนี่ก็เริ่มเชื่อตั้งแต่ว่าปีแรกที่เจอหวัด
ครับ
สองพันเก้า นะคะเพราะว่าจะเข้าสุวรรณภูมิบ่อยมากตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ไม่เคยใช้แมสเลย
อืม
ก็ ก็ตัวเองก็ไม่เคยเป็นหวัดก็เลยก็เลยตอนนั้นก็เชื่อเลยว่าอ๋อเนี่ยมันต้องเสริมภูมิคุ้มกันแน่ๆ
ครับ อืม
อันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงไปศึกษาลึกลงไปถึงภูมิคุ้มกันเรื่อยๆ
ตัวผมเองเหมือนกันนะครับ
ครับ
ผมจะป่วยเดือนหนึ่งสองครั้ง เพราะภูมิแพ้เนี่ยแหละฮะ
อ่าฮะตอนนี้ก็
อืมก็ไม่ไม่มีอาการเลย
ลดน้อยลง ไปไปหาหมอหลังสุดยังครับว่า
ตั้งแต่ ไม่มีแล้วครับ ไม่ไปหา
พอไม่เป็นอะไรก็ไม่ถามเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่เกี่ยวกันละ
อ่าไม่อยากไปปรึกษาละอย่างนี้ถือว่าหายขาดไหมฮะอาจารย์
คือโรคภูมิแพ้ เอ่อเราจะบอกหายขาดก็ไม่ได้ โรคภูมิแพ้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายถูกไหม
ครับ
ที่มันไม่เกิดความสมดุล อย่างของน้องนี่ก็คืออย่างที่บอกครั้งแรกก็คือ T helper ทู จะต้องสูงมากเลย
ครับ
มันจะต้องสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มันไปกระตุ้นแม่เซลล์ที่ก่อให้เกิดอาการต่างๆ ทีนี้บิมเนี่ยในเมื่อบิมเนี่ยมันสามารถปรับให้ระดับของ T helper วัน กับ T helper ทู ให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการต่างๆก็จะไม่มี ยาที่หมอให้นั้นเป็นยารักษาอาการเท่านั้นไม่ใช่ยารักษาโรคภูมิแพ้
คือปวดหัวก็รักษาอาการปวด
แต่ มีน้ำมูกก็
น้ำมูกไหลก็ให้หยุดน้ำมูก
หายใจไม่ออกก็ยาแก้คัดจมูกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ถ้าฤทธิ์ของยาหมดเมื่อไหร่อาการมันก็จะกลับคืนมา
ครับ
แต่ถ้าร่างกายสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้ได้ดีแล้วนะฮะ มันก็จะไม่กลับมาใช่ไหมฮะแต่เราไม่ทราบว่าถ้าเราจะหยุดเนี่ย
ครับ
เรายังเจอสภาวะมลพิษมลภาวะต่างๆอีกไหมที่มันจะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
ครับแต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
แล้วก็อาการอยู่ในที่ต่างๆผมก็อยู่ได้แล้วนะเพราะนี่ห้องแอร์
อยู่ได้ ใช่ แต่ก่อนก็เข้ามานั่งตรงข้างหลังก็ไม่ได้ครับ ต้องออกเลยครับ
ต้องออกเลย
ใช่ เพราะนั่งนานไม่ได้
ทนไม่ไหวแล้วฮะ
ใช่
เออมัน
แต่ก่อนก็มีอาการหลับยากด้วย
ครับแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วตอนนี้บิมอยู่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ เพราะว่าคนเมืองแพ้
วันละ
สองเม็ดเองครับ
วันละสองเม็ดเช้า
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับก็เป็นการรักษาภูมิคุ้มกันนะครับอย่างที่บอกว่าบิมนั้นไม่ใช่ยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางกรณีก็เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดได้ใช่ไหมฮะอย่างกรณีเนี้ยสี่เม็ดเข้าไปทีเดียวหยุดชะงักก็เป็นไปได้แต่บางท่านก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมเหมือนกัน
ใช่ครับ